แต่แต่อย่างแต่อย่างเดียวนี่นี่รูปร่างที่ผมแกว้นนี่ผมมันใจรู้จักนะว่าอะไรแต่ว่าผมแกว้นเปลือกสวยงามตีๆเฉย ผมไม่อยากนับถือ ไม่ได้ตาคือตาตาวงเดียวคือว่าธรรมะทางพุทธเจ้า คือเข้าใจไหมเราเราเราต้องจงเชื่อแต่ว่าไม่มีเทพจากเราไหน ที่มีฤทธิ์เท่าพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่มีเทพจาก ไม่ไม่มีมารจากเราไหน ที่มีฤทธิ์เท่าพระพุทธเจ้า แล้วไม่มีไม่มีครูหมอจากสำนักไหน ที่มีฤทธิ์โซ่พระพุทธเจ้าได้ แต่การการการเรานับถือพระพุทธเจ้านี่ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ อย่างเดียวไม่ต้องจ่ายตั๋วไม่ต้องจ่ายเตี้ยนไม่ต้องจ่ายรูปปันไม่ต้องจ่ายเครื่องเซ่นไหว้อะไรต่างนั้น หายหายแล้วก็ เราก็ไม่หมดจากความกลัวทุกสิ่งในโลกธาตุนี้ไม่มีความกลัวแม้แต่นิดเดียว พ้นจากความกลัวทุกอย่างแม้กระทั่งความตาย ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว